หลังห้องตั๋ว ของรถด่วนราง83กำลังจะเข้าช่วงสามเสนแล้วนะครับ รอให้รถด่วนไปถึงที่นะคะ รอให้รถด่วนไปถึงที่นะคะเดินทางเข้าสู่ช่วงชานชาลาที่4ครับ ที่รปภช่วยรับกระเป๋าจากปล112ด้วยนะครับ ที่นี่ชุมทางบางซื่อที่นี่ชุมทางบางซื่อ
ขบวนรถเร็วที่ 112 ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีสามเสนและปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางกับขบวนรถด่วนสายใต้ที่ 83 ขบวนรถด่วนที่ 83 เดินทางไปสถานีบางบำรุ ศาลายา นครปฐม บ้านโป่ง ราชบุรี เพชรบุรี หัวหิน บางสะพานใหญ่ ชุมพร ไชยา สุราษฎร์ธานี นาสาร บ้านซ่อง คลองจันดี ชุมทางทุ่งสง ห้วยยอด ปลายทางสถานีตรัง มีตั๋วใช้การโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้รอการโดยสารในชานชาลาที่ 2 ชานชาลาที่ 2 ครับ สถานีตรังกำลังเข้าสู่ชานชาลาที่ 2 ครับ Attention please, the express train number 83 service to ตรัง Please รอให้ขบวนรถจอดที่เรียบร้อยโดยสารคันไหนดูข้อมูลป้ายข้างรถด้วยครับ รอให้ขบวนรถจอดอยู่สนิทไม่เดินตามขบวนรถนะครับเพราะท่านอาจจะรับอันตรายได้ครับ โดยสารคันไหนดูข้อมูลป้ายข้างรถด้วยครับ โปรดทราบขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2 ในขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนสายใต้ที่ 83 ขบวนรถด่วนสายใต้ที่ 83 ปลายทางสถานีตรัง เดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ขึ้นขบวนรถโดยสารที่ถือตั๋วโดยสารกับขบวนรถด่วนสายใต้ที่ 83 ตั้งแต่คันที่ 1 ถึงคันที่ 6 ตู้โดยสารของท่านจะอยู่บริเวณช่องจำหน่ายตั๋วเป็นต้นไปในขณะนี้นะครับ ขบวนรถด่วนสายใต้ที่ 83 ปลายทางสถานีตรังคันที่ 1 ถึงคันที่ 6 นะครับ จะอยู่บริเวณช่องจำหน่ายตั๋วเป็นต้นไปครับ